สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV Channel Anime Fantasy Game นะครับ วันนี้พามาลองทดสอบเกมมือถือเกมใหม่นะครับ ที่กำลังจะเปิดนะ ตอนนี้เปิดเป็น closed beta รอบที่ 2 นะครับ จะเป็นการเปิด closed beta แบบลบข้อมูลนะครับ กับเกม Awaken Chaos Era นะครับ เกมนี้จะเป็น RPG Tactic นะครับ ก็คือจัดทีมแล้วก็ต่อสู้ไปในสไตล์ Turn Based นะครับ ผลัดกันตีนะ ให้เราท้าทายด่านต่างๆนะครับ ตะลุย dungeon ต่างๆ จัดทีมที่แบบตัวละคร support กัน summon ขุนพลด้วยการสุ่มกาชานะครับ ใครชอบเกมแนวนี้ก็มาลองดูกันได้เลยนะครับ ช่วงนี้เปิดเป็น closed beta ในสโตร์ไทยนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าเกมจะเป็นยังไงนะ สตาร์ทเลย เริ่มเล่นเลยนะครับ โอ้ดูแล้วคร่าวๆภาพสวยใช้ได้นะ อันนี้จะเป็นในส่วนของเนื้อเรื่องนะครับ ไม่มีกดให้ skip เนอะใช้ skill ability อันนี้คือ basic ธรรมดา อ๋อเลือกตีด้วยเนาะ ลักษณะจะออกแนว idle นิดนึงนะครับ
Everything I did is for Lycia.
โง่อย่างเท่เลยโหภาพแบบคมกริบนะครับ แล้วก็ skill นี่อลังการมาก
I think you better run!
นี่หวดมู ตัวนี้เป็นตัวโจรใช่ไหมเนี่ย ตีเสร็จมี Invisible ล่องหนไปได้ด้วยนะครับ อันนี้ให้ใช้ท่า Ultimate ของตัวนักดาบ
All will serve. This world is mine!
ท่าแรงมาก
The price is your life.
โดนโจมตีกลับมาเหมือนกัน ให้เราใช้ตัวนี้ basic ต่อใช่ไหม จัดไปเลยตีตัวไหนดี ตีตัวเวทนี่ดีกว่า ใช้เวท special
The ritual has begun.
โอ้เป็นเวทดูดเลือดหรือเปล่า อ๋อไม่ใช่ เป็นเหมือนโจมตีด้วยลูกไฟเนาะ มันเหมือน ลูกบอลเลือดมากกว่าลูกไฟ
Everything I did is for Lycia.
ตี เรียบร้อยเอาชนะได้แล้วนะครับ เจอกับ อับบาดอน น่าจะเป็นบอสแล้วตัวนี้ ใช้ท่าอื่นได้ไหม Passive Ultimate Ultimate เลยดี
All will serve. This world is mine!
แล้วก็อันนี้ใช้ special หน่อย
I think you better run!
ตีเสร็จล่องหนด้วย แล้วก็ตัวนี้ ultimate ไป
Do you know who I am?
There is no surrender, only death. Ah!
ปึ๊บ
Everything I did is for the seer.
อีกทีนึงซ้ำ โอ้ซ้ำเบาจัง อันติ
Your death is at hand!
ตีรัวๆดูแล้วหน้าตาไม่น่าพริ้วเลย
The ritual has begun.
ใกล้จะชนะแล้ว เฮ้ยโอ้โหมี skill หมู่อีก skill หมู่นี้ค่อนข้างน่ากลัวเนอะ โดนทีหลายตัวเลย เอาชนะเจ้าอาบาดอนได้แล้วนะครับ เมื่อกี้เป็นแค่ tutorial ในเนื้อเรื่องแบบ ตอนแบบที่มีตัวโหดๆนะตอนนี้คือน่าจะเป็นตัวเริ่มต้นเล่นแล้วนะครับเราน่าจะได้ตัวละครเฟรย่านี่มานะ กับ แซคชารีอ่ะ <laughs> เลเวล1เลย ใช้ ultimate เลย
Your evil will not triumph here!
แทงรัวๆโหยังไม่ตายเจอกับ อะไรเนี่ยซอมบี้หรือเปล่าเลเวล3 ulti ใส่ไป
It will end here and now.
ตีคู่ แล้วมี combo ด้วยโอ้โหแซคชารีนี่ใช้ได้ ผมเป็นซอมบี้จริงด้วยนะซอมบี้แต่ใส่เกราะเหล็ก อ่าฮ่าอ่าฮ่าตี เรียบร้อย wave ที่1เท่านั้น ภาพของตัวเกมนะครับใช้ได้นะแล้วก็มีเสียงพากย์อยู่นิดหน่อยนะ เอฟเฟกต์ skill ใช้ได้แต่ว่า ultimate เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นเพราะว่าตัวโปรแกรมจำลองนะครับถ้าเล่นในมือถือเนี่ยน่าจะใช้ ultimate ได้ในเกมมีระบบ auto แล้วก็ระบบ เร่งความเร็วนะครับแต่ว่าต้องผ่าน mission 1-5 ก่อน โอเคอันนี้เป็นการสะสม item ระหว่างด่านได้ด้วย
Are you ready for this?
ตีท่านี้แล้ว hit up ด้วย special บ้างดิหลุมเป็นตัวตัวไป combo โอ้ใช้ได้นะเกมนี้น่าเล่นดี
Aha!
แต่ต้องมาดูกันก่อนนะครับว่าเดี๋ยวตอนสุ่มกาชาตัวละครเนี่ย จะเกลือหรือเปล่า <laughs> แต่ถ้าเกิดใครชอบแนวแฟนตาซี turn-based tactic นี้นะครับ ก็ น่าเล่นนะน่าเล่น ลองทดสอบเล่นไปก่อน แล้วพอเขาเปิดจริงค่อยเปย์นะครับ Stage clear level up แล้ว รู้สึกว่าลงด่านจะต้องใช้ Energy เลยนะครับ โอ้ ได้รับชุดเกราะด้วย นี่ได้ตัวละคร Sanctuary 3 ดาวมานะ โอเคเราจะลุยด่านต่อไป ด่านนี้มีอะไรให้เก็บบ้าง ก็ต้องสู้ตัวพ่อมดซอมบี้แล้วก็ตัวนี้เหมือนออกเลยเลเวล3นะครับ น่าจะมีเกราะดาวเดียวอยู่เนาะแล้วก็เหมือนมีของเพิ่ม EXP แล้ว ก็ตีบวก
This is gonna be too much fun.
โอเค สตาร์ท รู้สึกรอบนี้เราจะได้นาทาเลียมาช่วยด้วยนะ อ๋อคุยกับซอมบี้รู้เรื่องด้วย
Aha!
ไม่ธรรมดา อันนี้เป็นระบบธาตุของเกมนะครับ ไฟเอาชนะลม ลมชนะดิน ดินชนะน้ำ น้ำชนะไฟนะครับ ส่วนธาตุแสงแล้วก็ธาตุความมืดชนะและแพ้ทางกันเองนะครับ อันนี้ก็จะเหมือนเกมอื่นๆทั่วไปนะ โอเค อ๋อ นี่ไง อันนี้สีเขียวๆ น่าจะเป็นธาตุลมหรือเปล่า เฟรย่า นี่มันมีสัญลักษณ์นี่น่าจะเป็นธาตุลม อ๋อ เขียวนี่ธาตุดินหรือเปล่า ไม่รู้ล่ะ เอาตี special ไปก่อน รับเอฟเฟกต์เพิ่ม ต่อไปซักชารี่ ไม่ชนะธาตุใดเลย ไฟ ไม่มีธาตุที่เราชนะทางนะครับ ก็ เน้นตีตัวที่ใกล้ตายแล้วกัน Combo ซ้ำ ตัวนี้ตัวเวทเหรอ มี skill Wind Fury อันนี้เพิ่ม ATK ให้กับตี้เรานะครับ แต่ว่าเรายิงเลยดีกว่า นี่ยิงด้วยเวท โอ้ เวทแรง หนังสือบินได้ด้วย เท่มาก น่าจะเจอบอสแล้ว ultimate ใส่บอสไปก่อน
Your evil will not triumph here!
Ultimate เหมือนกัน
Will end here and now.
ซ้ำด้วย combo ไม่มาเลย โอเค ultimate อีกทีนึง
Do you believe in magic?
Explosion ไม่ใช่แล้วคนละเกม ตีธรรมดา ตีอีกทีนึงโหตีแรงมาก เรียบร้อย stage ที่2เคลียร์ ต่อไปนะครับโอ้โหรอบนี้ได้ขวานมาด้วยเขาให้เราไปหน้า main หลักนะครับ launcher หลักของเกมเนาะ นี่ไง แท็บที่ฮีโร่ เรามี2ตัวจริงด้วยก็คือซักชารีธาตุไฟแล้วก็เฟย่า3ดาวธาตุลม
Demonic power can be destroyed,
เราสามารถอัปเกรดเล เวลนะครับ
or it can be tamed.
ของตัวละครโดยการใช้ไอ้เพชรเขียวๆเนี่ย ปั๊บ อัพอีกทีหนึ่งแล้วก็ Equip สวมใส่อุปกรณ์ที่เราเก็บได้ในด่านต่างๆด้วยนะครับในการลง mission ต่างๆเนาะ แล้วก็พวกอุปกรณ์นี้สามารถ enchant ได้ด้วย ใช้หินสีฟ้านี่เนาะแล้วก็ใช้ทอง แล้วก็ดูแล้วน่าจะใช้พวกอาวุธที่เราไม่ได้ใช้เอามาอัปเกรด อาวุธหลักได้ด้วยนะครับ ไปลุยกันต่อด่านที่ 1-3
Demonic power can be destroyed.
ไม่มีให้เราสุ่มเลย รีบลุยดีกว่าคราวนี้เราเจอกับ โนเบิลลักเช่ ลักกี้อ๋อแล้วก็เป็นชาวบ้านนะทหารชาวบ้าน โอ้รู้สึกเราจะตีแรงกับทหารชาวบ้านด้วย
Your evil will not triumph here!
ธาตุดินแน่นอนนี่แทงเข้าไป ก็ตัวนี้ตีธรรมดาก่อน ตีธรรมดา เรียบร้อย โอเคใช้ special ใส่ตัวข้างหลังแล้วกัน ตีไม่ค่อยเข้าเลย รุม
Here and now.
นี่มี combo ด้วย โอ้ combo 2ทีเลยแซคคารี combo มันจะติดเมื่อเราตีศัตรูตายนั่นเองเนาะ
Shut up and fight!
ตีแรงเหมือนกัน นี่ชนะแล้ว โหรางวัลเพียบอ่ะ กลับไปที่หน้าเราเชื่อหลักได้ไหมยังไม่ได้นะครับ เหมือนจะบังคับให้เราเล่นไปเรื่อยๆก่อน ถึง 1-5 แน่เลย โอ้ได้รับ skill ใหม่คือ Thunderbolt โอ้อูซาก มีตัวใหม่มาให้เราใช้ก็จะมีตัว แต่ละด่านมาให้เราใช้ด้วยเนาะนอกจากตัวหลักคือซักชารีแล้วก็เฟย่านะครับ ตัวนี้ เป็นออกใช่ไหม ใช้สายฟ้าได้ด้วยนี่อ๋อมันเป็นการใช้สายฟ้าของ skill อยู่แล้วเนาะ ยิงสายฟ้าใส่ตัวนี้ เอ้โดนคู่เลย แล้วก็แทงซ้ำ สายฟ้านี่มันเหมือน skill แบบรวมนะ โอเค special ไปตัวนี้
Are you ready for this?
แล้วก็ใช้ ulti
It will end here and now.
แล้วก็ combo ซ้ำ มือ โอ้ตัวนี้ไม่แพ้ทางเราเลย
Your evil will not triumph here!
ulti แทงรัว ก็ตีด้วย special อีกทีหนึ่ง
Shut up and fight!
เราได้ลองใช้เออร์ซาร์กแล้วนะ กว่าจะได้ลองผมเป็นธาตุไฟเหมือนกัน ตีแรงมาก900ทีเดียวดับไปเลย
Bring it on!
มีท่าทอร์นาโดขวาน กลับไปที่หน้า home อีกครั้งนะครับ ในที่สุดก็ได้เข้ามาถึง main หลักของเกมสักทีนะครับ อันนี้เป็น Daily Login Reward นะครับ ก็มีรางวัลถึง 30 วันเลยเนาะ มีหีบต่างๆ เป็น Material ต่างๆเนาะ แล้วก็มีทอง มีเพชร อัพเลเวลได้นะครับ แล้วก็อันนี้อะไร Hero Epic Essence ก็เอาไว้รับฮีโร่ ก็คือวันที่ 2 วันที่ 8 14 20 แล้วก็ 26 นะครับ น่าจะได้ตัวฮีโร่ 5 วันเนาะ อันนี้ login 7 วันผู้เล่นใหม่นะครับ วันที่ 5 จะได้ไอ้เจ้าหัวฟักทอง 3 ดาวนี่คืออะไร เหมือนเป็นตัวไว้เก็บเลเวลเลย แล้วก็วันที่ 7 นะครับ ได้ตัวธนูอันทินัว อันทินัวตัวผู้หญิงเนะแต่หน้าเหมือนผู้ชายเลย <laughs> อันทินัวนะครับ เป็นตัวธนู 4 ดาวธาตุลมเนาะ วันแรกนี่ได้เพชร โอเค แล้วก็อันนี้ hero pack 31 บาท เคนเมาเทน 4 ดาว เป็นตัวหมีธาตุดิน เป็นนักรบนะครับ ก็ต้องซื้อภายใน 3 วันหลังจากที่เรา login เนาะ โอเค มาลอง summon เกมนี้กันดูดีกว่า free summon นะครับ summon มันจะมี normal summon กับ advanced summon โอเค ว้าว ได้พ่อมดแอปบอท3ดาว ตอนนี้เราไม่มีหินเลยอะ่ะ มี normal summon <laughs> ทีหนึ่ง วืบ2ดาววินเมด โอเค มาดูของขวัญช่วงทดลองเล่นดีกว่า มีอะไรบ้าง มีขนมปัง 800 เพิ่มค่าพลัง แล้วก็มีหัวฟักทอง 5 ดาว 5 ตัวนะครับ มีนี่ด้วยอ่ะ โห ของนี่อย่างเยอะ เอ้ย เดี๋ยวนะ ตรงนี้ก็มีรับสุ่ม 10 อันนะ มีพวกEXP ต่างๆ เดี๋ยวดูก่อนว่า อันไหนรับได้รับไปก่อน ยกเว้นไอ้พวกอันที่เป็นพลังงานขนมปังอ่ะ น่าจะต้องเก็บไว้ก่อนนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ เพลงเพราะมาก นี่ขนมปังเนี่ยเก็บไว้ก่อน อันนี้รับเลยได้ โอ้ของแจกช่วงทดลองเล่นนี่เยอะนะครับ มีขนมปัง2อันเก็บไว้ก่อน เอาละทีนี้ เราจะสุ่มอีกทีนึง เมื่อกี้เราได้มาแล้วไง10อัน ลุยไปเลย10 summon มี drop rate ด้วย โอ้ อาบาดอน5ดาวนะครับ100 summon นี่การันตี จะได้อาบาดอน5ดาว <laughs> เดี๋ยวขอดู Hero Info อีกที ปึ๊บ โอ้ตัวนี้นี่เอง ที่ออกมาตอนต้นเกมนะครับ ในช่วง tutorial จัดไปมันต้องได้แล้วระดับนี้ เปรี้ย ออก4ดาวนะครับ เมลิซ่าเป็น เคนทารอสเนาะ ไม่ได้ตัว5ดาวนะครับ โอเคครับ ก็เอาเป็นว่าสำหรับรีวิวเกม Awaken Chaos Era นะครับ ในช่วง Close Beta ครั้งที่2เนี่ย ก็เอาเป็นเท่านี้ละกัน ใครที่อยากทดลองเล่นนะครับ โหลดได้ในสโตร์ไทยเลยนะ สำหรับคนที่ ชอบเกมแนว Fantasy Tactic Turn Based เนี่ยยิ่งสนุกเลยนะครับ โอเค วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ อย่าลืมกดไลค์แล้วกด Subscribe Channel ของเราไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ